เราก็จะมาซอยกุ้งแบบนี้ กุ้งนี่เขาปอกมาเรียบร้อยมีแต่เด็ด หัวสิไคร้ตะไคร้เนาะหอมแดง ข่าใบมะกรูดแล้วก็กระเทียม กุ้งสด หอมนี่ก็มีสะระแหน่หอมแพรวแล้วก็ หอมแพรวแล้วก็หอมเวียดพี่น้อง หอมเวียดหอมฝรั่ง ต้น ใส่หน่วยหนึ่ง สองหน่วย แล้วเราก็จะเอาน้ำมันนี่ไปเอ้อ เราก็มีเรียบร้อยแล้ว มีก็บอกให้เบิ่งอีกเนาะ อันนี้ก็เป็นกระเทียม หอมแดง ใบมะกรูด ข่า หัวตะไคร้ นี่ผักหอม ผักหอมก็มีสะระแหน่ มีหอมแพรว แล้วก็หอมมะนาว หอมฝรั่ง หอมเวียด ก็จะเป็นซั่นเนาะ เดี๋ยวอุ่นจากกุ้ง น้ำคั่นมะนาวและปั้นออกจากกุ้งแล้วเราจะออกมา ลงร้อนๆนี่เลย เพราะว่ามันให้อยากให้มันลวกเด้ นี่ แบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็เป็นก้อย มันจะก้อยแบบนี้เพราะว่าเขาก็บ่อยากกินดิบๆจนเกินไปพี่น้อง ก็อยากสุกหน่อยนึงเห็นไหม มีหอมลง พี่น้อง อันนี้ก้อยกุ้ง สูตรพ่อใหญ่ Tommy นะ สูตรพ่อใหญ่ลาวอีสาน พี่น้องเอ๋ย จะบ่ใส่น้ำปลาพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้ากับเกลือ ง่ายๆ ทีนี้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ก็ประมาณ เฮากะ เฮากะเอา มักหน่อยมักหลายก็ใส่ตามใจมักพี่น้อง ข้าวคั่ว ก้อยสูตรนี้อร่อย อร่อยเด้อ นี่พริกแห้ง พริกผงที่มันกระบ่เผ็ดดอกพี่น้อง เพราะมันเป็นพริกผงจากพริกหยวก <laughs> พริกผงปล่อยให้มันแดง ปล่อยให้มันแดงแล้วเอาไปตาก ไปเอามาอบ อบแล้วเอามาป่น พอได้กินพริกพี่น้อง เพราะว่าคนกินเผ็ดบ่ได้เฮ็ดจั่งใดเนาะ เนี่ย ทีนี้ก็เอาหอม หอมลงหอมใส่ได้หลายพี่น้อง กันข้าว เนี่ย นี่ทอมใส่บักนาวหลายเด้อันนี้ก็ยังสิกินเอาบักบีบตอนกินเองบีบบักนาวใส่อีกพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย ไหนครับ ไปกินบ่ น่าอร่อยเลยเห็นไหม นี่เขาเรียกว่า มักลิ้นไหมหรือมักลิ้นฟ้าห้อง กระต่างกันนี่พี่น้องเอ๋ย ภาษาอังกฤษลืมแล้วลืมอย่างกันว่าภาษาอังกฤษนี่ลืมแล้วลืมแล้ว ตอนนั้นไปค้นหาเห็ด เนี่ยพี่น้อง มาด้วยจ้ามาด้วย อาหารมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาได้กินน้ำกันครับ แซ่บๆครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาครับมามากินด้วยกัน